อยู่อนุบาล2/1ครับ วันนี้จะมาท่องเรื่อง
นับตัวเลข
ของกินครับ ตัวเลขครับตัวเลขเชิญรับฟังรับทานได้แล้วครับ
มีอะไร
1 0 10แซนด์วิช1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โดนัท1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ลูกอมโคล่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
อืม
ลูกอมไอศครีม1 2 3 4 5 6 7 8 9
10
10
อ๋อ อ๋อ มี9อัน โอเค
1ซาลาเปาครับ1 2 3 5 6 8 9 10
โอเค อะไรอีก
ไอศครีมครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
90 มีอะไรอีก
เค้กครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เข้ามาสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย